สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ สิพามาชมตลาด นัด นะคะ ตลาดนัดยามมื้อแลง บรรยากาศ เอาไปเลยค่ะ มาชมบรรยากาศตลาดนัดนะคะ ด้านนี้จะเป็นยำค่ะ หลากหลายยำ อันนี้เนื้อวัวโลละ200ค่ะ กับข้าวสำเร็จค่ะ วันนี้มาถ่ายเอาแม่ค่ะ
ลืมผัวจ้า
อ๋อ
ไปต้องไปเมืองนอก
ส่งออกเมืองนอก ผักนานาหลายๆอย่างโอ้เบิ่งบักฮุ่งนะคะพี่น้อง งามเลยจ้า นี่ก็เป็นปลานะคะ ปลาเข็งปลาคอ
ปลาจ้าปลา
ค่ะ อันนี้เป็นกล้วยค่ะทางนี้เป็นกล้วย
ปลาเข็งล่ะ
เป็นปลาแห้งค่ะ
ย่างรถแม่ค่ะแม่
นี่ค่ะปลา ไข่
สีว่าเรื่องไหนย่างรถ
ปลาโหลดก็มีด้วยจ้า บางครั้งนั้นจะเป็นของเล่นเด็กน้อยค่ะ โอ้มันอยู่นี่ นกอีหยังคะนี่ นกเป็ดน้ำโอ้ ปลาค่ะปลา ปลาดุกปลาคอ ก็ปลาคอ ปลาเมาค่ะ อันนี้จะเป็นผลไม้ค่ะ ผลไม้หลายๆ ยิ้มใส่กล้องกัน
ยิ้มอะไรกันวะ
เอาไม่ฟังมาจะหึง
มาได้ไปหลายมือเราไปพุ่นมา
เจ้สวัสดีค่ะแม่ป้า
เกี่ยวมันจังใดเราเพิ่นนะเลยเพราะว่าไปพุ่นมา
ไปใส่
งานเพิ่นมาก็เลย มากับเขาตลาด
น้องเก่งมึงแม่ป่ามา
เก็บอันนั้นไปใส่ล่ะฮะ
อยู่บ้านพุ่นแล้วแม่ป้า
ว่า
จ้า
โอ้คือสิรวยๆสำลำๆเนาะ
โอ้ย
ไปป้าก็มางานเขาซื่อๆมาซื่อๆนี่แหละ
แม่ป้า งานผู้ใด
มากับบักแม่พอดีก็สิเมียแล้วเมียมื้อแลงนี่แหละ งานนั่นบ้าน หวยนิดนะงาน
โอ
เรียกก็ไปมันก็ไป
้ โอ้งานทางแฟนไอ้นิด
งานแจกข้าว เอองานแจกข้าวล่ะเบิ่งกางเกงไปหาซื้อของใส่กันเด้อเดี๋ยวมันสิค่ำก่อน
จ้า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  บรรยากาศนะคะ บรรยากาศ ตลาดนัด หลากหลาย ตรงนี้ก็เป็นกล้วยค่ะกล้วย ลัดเอาค่ะลัดลัดลัด มันสิบ่ทั่วตลาดนะคะ นี่ก็จะเป็น ผักนานาชนิด ยิ้ม โซนทางนี้ก็สิเป็นพวก ปลาแดก งามค่ะ
ค่ะปลาแดกงามค่ะ
ปลาแดกบองก็มีจ้า
นี่ค่ะอันนี้มีปลาร่วมปลากระเดือดปลาสอยจ้ะ
ปุกละจักบาทค่ะปลาแดก
อันนี้60ค่ะอันใหญ่ นี่30ค่ะอันน้อยสุด10 บาทจ้ะน้อยใหญ่พวกเดียวกันจ้ะ
จ้าขอบคุณค่ะ ไว้จักหน่อยเด้อจ้ะเพราะว่ามันสิบ่ทั่วตลาดค่ะ ต้นนั้นนี่เป็นผลไม้ นานาชนิด ค่ะบรรยากาศตลาดนัดปอพานค่ะ